อย่างไรก็ตามครับทาง Hollywood Reporter ครับรายงานว่าตอนนี้ทาง Florence Pugh เนี่ยกำลังรออ่านบทเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจอยู่ว่าจะรับหรือไม่รับดี ในขณะเดียวกันครับตัวของ Florence Pugh เนี่ยก็ หนังตะลุง Hot News Florence Pugh นะฮะล่าสุดเลยคุณ Florence Pugh เนี่ยฮะได้มีการถูกทาบทามเป็นการกำลังเจรจาแล้วกันเรียกว่ากำลังเจรจาที่จะมารับบทใน DUNE Part ทู นั่นเองครับ ซึ่งตัวของ Florence Pugh นะฮะในช่วงนี้ในช่วงนี้เนี่ยเป็นนักแสดงที่เรียกว่ามาแรงมากๆเลยนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่เล่น Black Widow นะฮะเป็น Scarlet Widow ต่อมาก็มาร่วมเล่นใน Hawkeye ตัวของ Florence Pugh นะฮะตอนนี้ได้มีการเจรจาเพื่อจะมารับบทใน DUNE Part ทู ครับผมมารับบทเป็นเจ้าหญิง Irulan ธิดาแห่งจักรพรรดิจักรพรรดิ Shaddam ที่ สี่ ใน DUNE Part ทู นี้ ซึ่งหากเจรจาสำเร็จนะครับ นี่จะเป็นการกลับมาร่วมจอกันอีกครั้งของ Florence Pugh และก็ Timothée Chalamet ครับ หลังจากที่ทั้งคู่เคยร่วมแสดงเป็นคู่รักใน Little Women นั่นเองนะครับ ผมมาชอบ Florence Pugh มาก ๆ เลยนะ อืม ผมว่าเธอดูดูน่ารักดี ดูน่ารักดี อายุเท่า Hailee Steinfeld นะ อย่างไรก็ตามครับทาง Hollywood Reporter ครับรายงานว่าตอนนี้ทาง Florence Pugh เนี่ยกำลังรออ่านบทเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจอยู่ว่าจะรับหรือไม่รับดี ในขณะเดียวกันครับตัวของ Florence Pugh เนี่ยก็กำลังที่จะมีบทในหนังใหม่ของคริสโตเฟอร์โนแลนอย่าง Oppenheimer ด้วยเหมือนกันนะครับยังไงรอคอยดูครับรอคอยดูว่าจะออกมาเป็นเช่นไรนะฮะตอนนี้กำหนดฉายทั้ง สอง เรื่องมีกำหนดฉายอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะไม่ว่าจะเป็น Oppenheimer หรือว่า DUNE Part ทู ก็ตามนะฮะตอนนี้ DUNE Part ทู เนี่ยคือ ยี่สิบ ตุลา สองพันยี่สิบสาม Florence Pugh เธอจะมีภาพยนตร์ สอง เรื่องฟอร์มยักษ์ทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Oppenheimer ของคริสโตเฟอร์โนแลนหรือว่าจะเป็น Dune Dune นี่ก็คือผมชอบมาก ๆ เลยนะฮะรอคอยครับ เรื่องนี้รอคอยจริง ๆ ว่าภาค สอง Part ทู มันจะมาตอนไหน part แรกก็จบถือว่าค้างนะฮะ ถือว่าค้างผมค้างคาอยู่ในใจมากๆ แล้วก็รอคอยว่า Part ทู จะทำมาได้ดีขนาดไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel